อุ้ยเรือแบบแบบนี้เลยคว่ำอย่างนี้เลยอุ้ยเรือ อุ้ยน่ามาถ่ายรูปอ่ะ
อ๋อนี่เรือเขาไปไหนเนี่ย
หืม
เรือมาเที่ยวเหรอ
ดีครับ
มาถึงแล้วนะบางสะเล
มาถึงแล้วนะบางสะเลอ่ะ <laughs>
มาถึงแล้วนะบางสะเลอ่ะ
พี่หลังมาทางนี้ก่อนดูเรือ เรือสวยๆงั้นเลย
ท่าเรือท่าเรืออะไรไม่รู้ นี่ตรงนี้เขาเรียกท่าเรืออะไรครับ กลุ่มประมงท่าเรือปลาอ๋อ
อ๋อ
บางสะเลมาถึงแล้วมาถึง
แต่ว่าอยู่บางสะเลแต่เรือสวยๆงั้นเลยนะ เรือเก๋ๆมากเลยอ่ะ มาถึงแล้วนะครับบางสะเลครับผม
ตรงนี้มีมีแต่เรือประมงอย่างเดียวหรือว่ามีเรือนำเที่ยวด้วย
ไปกี่เกาะคะไปรอบนี้เหรอไปเกาะไหนบ้าง อืม
ออกไปเกาะล้านก็ขึ้นตรงนี้เหมือนได้เหมือนกัน คนเท่าไหร่อ่ะพี่
ไปเดินไปนู่นไหม นี่แสดงว่าเรือเพิ่งไปนำเที่ยวมาแน่เลยเนี่ย อ๋อนี่ไง สวัสดีค่ะ เรือเพิ่งเข้าฝั่งเหรอคะ โอ้ ยังไง
นั่นปลาอะไรพี่เนี่ย เอาไปช่อน
อ๋อปลาช่อนทะเล อ๋อตัวนั้นกี่กิโลน่ะ สิบห้ากิโลเหรอคะโอ้